ออดออด ออดออด ได้ยังไงอ่ะ
แม่นึงก็ไปบัตรยังไง เราออดออด ไม่ใช่ออดหาหาเงินว่า ใส่กับประจำด้วย สี่หมื่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมสวัสดีหนุ่มแม่แซมซ่าแล้วก็พี่น้องกองไปทุกหม่องทุกบอนครับผม กับมาพบมาพอกับมาพบเก่ามาพบมาพอกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองคูนนะครับผมตำบลลาดนะครับ อำเภอหนองฮีนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งบุญบั้งไฟนะครับประเพณีนะครับผม เห็นอยู่ทั้งหานทั้งอ่า หานนั่นก็เป็นของทีมงานแอ็ดเทวดาพี่น้องเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งนะครับว่าขึ้นได้หลายปานใดทำคะแนนได้เยอะปานใดนะครับผมเดี๋ยวเขาไปลุ้นกันพี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนำด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับผมรอเวลาปล่อยนะครับ นะครับ กำลังมัดอยู่ครับผม ทีมงานแอ็ดเทวดานะครับผม
คุยกันเลยครับสามเซียน เด้อ ขอบคุณทางท่านสจวรการกับเลิศ
นั่นสจ
ขอบคุณทางทีมงานสามเซียน
สามเซียน
แอ็ดเทวดา ในนามสามเซียนเบิกฟ้า ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัยขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้แรงหลายขอที่งานจงโชคดีสาม สองไป
เอา ขึ้นที่ล่องมือเอา ขึ้นที่ล่องมือเอา
ทางมันปาดัน คือบันเทียน